อยู่วงการ สิบสี่ ปีไม่ได้ขึ้นขบวนรถนางเอก แจ็คกี้ ชาเคอลีน โซเชียลเสียงแตก หลังโผล่เต้นกลางสนามกับดาราหน้าใหม่ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ของวงการบันเทิงสำหรับการฉลองครบรอบ ห้าสิบสาม ปีของช่อง สาม ที่นำเหล่านักแสดงยกช่องมามอบความสุขให้แฟนๆ ทั้งโชว์อลังการ ขบวนพาเหรด และไฮไลท์คือศึกฟุตบอลของเหล่าซุปตาร์ในช่อง หรือที่แฟนๆ เรียกกันติดปากว่า งานบอลช่อง สาม โดยปีนี้มาในชื่อ Beloved Festival ห้าสิบสาม ปีดีต่อใจ จัดขึ้นณศูนย์กีฬาธรรมศาสตร์รังสิต ท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุ แต่ทั้งแฟนคลับและเหล่าซุปตาร์ก็สู้ไม่ถอย ทำเอาโซเชียลแห่คอมเมนต์ หลังเห็นสาวแจ็คกี้นั้นได้เต้นกลางสนามพร้อมกับดารารุ่นน้องทั้งหลาย พร้อมกับตั้งข้อสงสัยทำไมไม่ได้ร่วมอยู่ขบวนรถนางเอก ทั้งๆที่เธอนั้นก็มีชื่อเสียง และอยู่วงการมานานถึง สิบสี่ ปี จึงจะพาไปย้อนฟังบทสัมภาษณ์ของสาวแจ็คกี้ถึงเส้นทางการทำงานในวงการ สิบสี่ ปี ที่ไม่ได้สวยหรูเหมือนที่ใครหลายๆคนคิด แจ็คกี้เริ่มต้นด้วยเรื่องราวเศร้าแบบไม่เศร้าซะงั้น เส้นทางเริ่มต้นในวงการบันเทิงไม่ได้ง่ายเลยสักนิด แจ็คกี้แค่มีชื่อเสียงมากขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าโอ้โห ดังขนาดนั้นแล้วถามว่าดังแล้วสบายไหม หนูก็คิดว่ามันโอ๊ย สบายแน่แล้ว แต่รู้ไหมว่าผ่านมาได้หกเดือนจากที่มีชื่อเสียง จากยายบ้อง ดิฉันกับผู้จัดการคือปาดเหงื่อ งานทั้งหมดมันกลับมาแล้ว งานใหม่ก็ถาโถม เราก็ไม่อยากให้คนทำงานกับเราลำบาก เช่นหาคิวยากให้งานไปไม่มีคุณภาพ พองานมันเยอะ มันกลายเป็นว่าเราทำไม่ได้อย่างที่เราคิดไว้ มันบั่นทอนในการทำงานของเราอะ ในช่วงเวลา สิบสี่ ปีชีวิตวงการบันเทิงของแจ็คกี้ก็โดนมาเยอะ ไหว้เขาแล้วไม่รับไหว้ก็มี วันนั้นเราไหว้เสียงดังกลัวคนว่าเราไม่มีสัมมาคารวะ แต่ดาราบางคนก็ไม่รับไหว้ เมินไปเลยก็มี วงการนี้มันไม่สวยงามเลยเธอจ๋า แต่ก็ต้องอยู่ให้ได้ ไม่ใช่อยู่สบาย เราก็โดนอะไรมาเยอะ ถึงขั้นว่าโดนตัดสินคนจากของภายนอก แจ็คกี้เป็นคนขับรถญี่ปุ่น หนูเคยไปทำงานแล้วเขาไม่ให้เข้าไปจอดรถสำหรับนักแสดง เพราะรถเราเป็นรถญี่ปุ่น ก็อยากจะถามว่าขับรถแบบนี้มันทำไมหนักหนาเหรอ คนมองแค่สิ่งภายนอก เราก็ห้ามความคิดคนไม่ได้ มันเหนือการควบคุมของเราเกินไป เราก็แค่ทำอย่างที่คนอื่นอยากให้ทำ เพราะเราไปเปลี่ยนเขาไม่ได้